หากมีการกระทำบางอย่างที่พี่น้องสะดุดเราหรือสะดุดใครบางคนแต่มันไม่ใช่ความจริงหรือไม่ถูกต้องตามแนวทางในพระคัมภีร์เราควรตอบสนองอย่างไรการตอบสนองที่ดีเบื้องต้นก็คือว่าการให้คำแนะนำการอธิบายให้เข้าใจเพราะว่าการที่พยายามคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความรักซึ่งกันและกันเอาไว้ย่อมเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ดังนั้นถ้าสามารถให้คำแนะนำเตือนสติเล่าให้ฟังอธิบายให้ฟังทำให้เคลียร์ได้นั่นก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างไรก็ดีพระเยซูแนะนำว่าอย่าโยนไข่มุกให้สุนัขอย่าให้ของประเสริฐแก่สุกรเกือกว่ามันจะเหยียบย่ำเสียแล้วหันมากัดเจ้าการให้คำแนะนำหรือคำอธิบายบางอย่างซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนคนนั้นอาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเขาและตัวเราแล้วก็ต่อสถานการณ์ก็เป็นไปได้หากโอกาสจังหวะเวลายังไม่เหมาะสมหากคนนั้นซึ่งพระเยซูเปรียบเทียบสำหรับบางคนในพระคัมภีร์เนาะว่าเขาเป็นเหมือนกับหมูอ่ะหมูพอโยนของประเสริฐให้กับมันมันก็ตกใจมันก็เหยียบย่ำแล้วหันมาชนมากัดมาทำร้ายเราเสียอีกนะสำหรับบางคนเนี่ยคำแนะนำยังไม่เหมาะสำหรับเขามันไม่ใช่เวลาของเขาดังนั้นเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้านะว่ามีเวลาที่เหมาะสมที่เราจะสามารถอธิบายเล่าให้ฟังหรือว่าหนุนใจเขาเพื่อเขาจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องแต่เราไม่สามารถให้คำแนะนำกับคนที่เราอยากจะให้คำแนะนำเพราะว่าบ่อยครั้งการให้คำแนะนำหรือคำอธิบายเหล่านั้นเนี่ยแทนที่จะเป็นประโยชน์กลับเป็นโทษของเราผมมีเคล็ดลับง่ายๆก็คือว่าเวลาใครก็ตามที่เข้าใจผิดเราหรือเข้าใจผิดคนอื่นหรือเรารู้สึกว่าเขาทำผิดเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราอยากจะไปเตือนเขาเนี่ยให้เราอธิษฐานเผื่อเขาอธิษฐานเผื่อเขาหลายๆครั้งอย่างจริงใจนะอธิษฐานเผื่อเขาเผื่อเขาเผื่อจนเรารู้สึกว่าเรารักและห่วงใยเขาอย่างจริงใจแล้วพอเราไปเตือนหลังจากนั้นเนี่ยทั้งแววตาสีหน้าคำพูดของเราเนี่ยมันจะสัมผัสได้เขาจะสัมผัสได้ว่าแม้เราเตือนไม่ถูกหูก็จริงแต่ว่าเราห่วงใยเขารักเขาซึ่งพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งหรือไปผลลัพธ์ในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็น้อยลงดังนั้นมีคำแนะนำคือว่าอธิษฐานเผื่อเขาเยอะๆก่อนนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าประทานจังหวะโอกาสที่เหมาะสมเพื่อจะแนะนำเตือนสติหรืออธิบายให้เขาฟังเพื่อเขาจะได้ไม่สะดุดหรือว่าไม่ทำสิ่งที่ผิดต่อไปครับ